โอเค
โทรกลับ
โทรไปไม่รับไม่รับค่ะ
อืม
อ่าประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายโมงอะค่ะ
บ่ายโมงเมื่อวานเหรอ
เมื่อวานค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าขอให้พูดความจริงนะมาจากสอนอแต่เขาไม่ได้พูดชื่อสอนอแล้วเขาก็บอกว่ามีชื่อมีชื่อหนูไปเช่ารถที่พังงาเพื่อขับไป เหมือนเขาจะมาข่มขู่หนูอย่างเงี้ยค่ะเขารู้ของหนูทุกอย่างเลย
คือข้อมูลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน
ใช่บัตรประชาชนเบอร์โทร
ชื่อเราอะไรเรารู้เราหมดเลย
ใช่ บ้านอยู่ไหนบอกหมดเลย ซึ่งหนูก็กลัวหนูก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อนเงี้ยเผื่อเขาแบบไปทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับธุรกรรมอย่างเงี้ยค่ะหนูจะได้แบบ
แล้วเขาเรียกเรียกรับเงินเรียกอะไรไหมให้เราต้องไปจ่ายตังค์อะไรไหม
เออคือเขาอะยังไม่ได้พูดคือพอดีพ่อหนูอะเดินมาขัดก่อนใช่เสียงพ่อหนูมาปุ๊บเขาตัดสายเร็วมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเหมือนจะข่มขู่แบบ เออโทรมาอย่างงี้นะเหมือนคล้ายๆว่าจะให้หนูจ่ายตังค์แหละค่ะแต่เขายังไม่ได้พูด
ครับ
ใช่
เขาพูดว่าไงบ้างอะน้ำน้ำเสียงเขาอะ
เขา น้ำเสียงเขามามาแบบไอ้นี่เลยแบบจริงจังแบบตำรวจมาเลยอะค่ะ
อืม
แบบว่าเอาแบบจริงจังนะจะให้หนูไปพูดทุกคำพูดจะเป็นพยานอย่างนี้เลย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โทร
ผู้ชายค่ะใช่
บอกชื่อบอกยศบอกตำแหน่งอะไรไหม
ไม่บอกค่ะบอกแค่ว่าแบบมีหมายมานะ
ไม่บอกเลย
ยืมไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎานะแต่ว่าเพิ่งโทรมาบอกเมื่อวาน
วันนี้เราก็เลยมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนว่าเราไม่เกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรเลยคือหนูอยู่บ้านใช่
เดี๋ยวฝากเตือนหน่อยฝากเตือนคนที่กำลังตกเป็นเหยื่อของแอปคอลเซ็นเตอร์
คือแบบว่าหนูก็อยากจะเตือนนะคะแบบเบอร์แปลกโทรมาอย่างเงี้ยแบบว่าอย่าเพิ่งไปบอกข้อมูลอะไรไว้ก่อนมันมาแบบว่าตอนเนี้ยมันมายิ่งกว่าเหมือนเมื่อก่อนอีกเมื่อก่อนมันยังมาแบบเรามีเอะใจแต่อันนี้คือมาแบบเป็นข้อมูลเป็นอะไรเลยเราอย่าไปให้ข้อมูลมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแบบแปลกๆแบบซึ่งหนูตัวหนูอยู่บ้านแต่เขาบอกว่าหนูอยู่พังงาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่เพราะหนูก็ไม่ได้ไปอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราหลงเชื่อก็ตกเป็นเหยื่อ
ตกเป็นเหยื่อแน่นอนค่ะ
เราเคยไปพังงาบ้างวะ
อ๋อไม่เคยเลยค่ะพี่
อืม
ไกลสุดก็แค่ชลบุรีค่ะ
อืมแล้วที่เราวันนี้ที่เราจะมาแจ้งความเพราะอะไรมัน
คือ
กังวลในเรื่องอะไร
ใช่คือเขารู้ของหนูทุกอย่างไงบัตรประชาชนเขาพูดครบหมดหนูก็เลยกลัวว่าเขาจะแบบเอาเงินหนูเอาชื่อหนูไปเบิกเงินคนนู้นไปยืมเงินคนนี้อะค่ะแบบมันมีมาหลายเคสแล้วไงหนูก็กลัว
อืม อืม
ใช่
เราเคยโดนพวกมิจฉาชีพนี้หลอกมาบ้างไหม
อ๋อหนูเคยโดนเคยโดนแบบแต่ก่อนที่เขาโดนกันเยอะๆอะค่ะหนูก็เคยโดนโทรมาใช่หนูก็ไหวตัวทันเพราะว่าตอนนั้นข่าวมันบูมมากเลยไงใช่ค่ะอันนี้รอบที่สองมาหนักกว่าเดิมเพราะว่ารู้ข้อมูลทุกอย่าง
อืม
ใช่ค่ะ